สวัสดีครับ วันนี้ก็ <coughs> มาดูบ้านบอสนะครับ บ้านบอสนกของเรานี่เองนะครับ หล่อเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ชั้นหนึ่งโครงสร้างชั้นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ300กว่าตารางเมตรนะครับ ชั้นหนึ่ง นี่ฮะหล่อแล้วก็ แรปพลาสติกไว้อย่างดีนะครับ เสาเอกเสาโทเรานั่นแหละ ตัวนี้ กับ ตัวนี้นะครับ เสาเงินเสาทอง สวัสดีแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สด อยู่บ้านบอสนก พงศกรของเรานี่เองนะครับ เนี่ยดูการหล่อเสาจะต้องหล่อให้ตรง เป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยสังเกต จะตรงเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ มาลายนี้ก็ต้องตรงเป็นแนวเดียวกันหมดนะครับ จะไม่ให้หนีฉากนะครับ บ้านไม่ให้หนีฉากจะไม่ให้หนีดิ่งนะครับ การทำบ้านต้อง ได้ดิ่งได้ฉาก ถึงจะออกมาสวยนะครับ มันอาจจะไม่เห็นตอนแรกแต่มันจะไปเห็นตอนปูกระเบื้องนะครับ ถ้าเราทำบ้านไม่ได้ฉากนะ สวัสดีครับคุณพี่กาญจนาครับผม ก็ แดดดีครับอันนี้รอเสาแข็งแรงสักหน่อยก็ สักวันสองวันครับลูกน้องก็จะมาตีตุ๊กตาข้างบนครับ ตีตุ๊กตารับ คานชั้นสองแล้วฮะ ทำโครงสร้างชั้นที่สองต่อเลย ก่อสร้างเร็วครับใช่ครับเร็วอยู่นะครับ ถือว่าเร็วเลยครับ งานโครงสร้างถือว่าไปไวครับไปเร็ว แผ่นดินไหวก็ไม่สะเทือนนะครับ โครงสร้างเราดีอยู่ ก็เนี่ย เห็นเหล็กไหมครับเหล็กก็6เส้นครับเหล็กเสา มีเหล็ก16แซมด้วยนะครับ16เป็นเหล็ก เส้นหลักนะครับ ก็เทพื้นมัน นี่ก็เมื่อวาน เทเสามันก่อนเทพื้นนะครับ เทเสาผมก็ใช้ ซีแพค เทเลยครับง่ายดีเร็วด้วย นี่ฮะ แล้วหล่อเสาเสร็จผมก็จะแลบไปอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะ รักษาสภาพของน้ำนะครับไม่ให้มันแห้งเร็วเกินไปนะครับ ก็ ใช้พลาสติกอะไรก็ได้นะครับพลาสติกบ่มเสาพลาสติกแรปอาหารอะไรพวกนี้ได้หมด อย่างผมจะใช้เป็นพลาสติกบ่มเสาทั่วไปนะครับให้มัน มี น้ำเนี่ยให้มันอยู่ในนี้นานที่สุดนะครับแล้วเสามันจะแข็งตัวดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดู บริเวณโดยรอบนะครับ อันนี้สั่งไม้หน้าสามมา600ท่อนไม่น่าพอนะครับ ไม้หน้าสาม แล้วก็อันนี้ก็ไม้แป้นนะครับไม้แป้นสั่งมา400กว่าเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนโรงรถนะครับที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยเป็นส่วนโรงรถ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูหน้าบ้านแบบกว้างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนบันไดขึ้นชั้นหนึ่งนะครับ บันได3ขั้นครับบ้านยกสูง80เซนติเมตรนะครับ สังเกตคานนะครับคานสูง60เลยนะครับผมทำไว้ให้ คานใหญ่ พื้นเท7เซนนะครับ พิเศษให้นะครับหลังนี้ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ทำเต็มที่ครับทุกหลังผมเต็มที่หมดนะครับ หลังนี้ผมก็ ต้องโชว์ฝีมือหน่อยนะครับหลังนี้ ต้องการโชว์ฝีมือหน่อย โชว์ฝีมือนี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับก็เพื่อจะได้พัฒนางานให้ลูกน้องขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ ส่วนตัวผมก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีคำว่าหยุดในการพัฒนา ทำบ้านนี้ ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ นี่ครับ มาดูป้ายกันอีกรอบนี่ เห็นป้ายแล้วก็ชื่นใจนะครับเพราะว่ามัน รู้สึกว่าบ้านเสร็จแล้วมันจะสวยอย่างนี้เลย เดี๋ <coughs> ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับป้าย นี่เลย ขนาดอยู่แค่ตรงป้ายก็ยังใหญ่เลยครับบ้านยังสวยยังใหญ่เลย นี่ฟังก์ชันการจอดรถก็จะประมาณนี้ครับ1 2 3 4ก็จะทำเสาใหญ่ให้อย่างนี้เลยครับ ทำเสาใหญ่นะครับโรงรถมูลค่าเป็นล้านเลยนะครับ แค่โรงรถเฉยเป็นล้านนะครับมูลค่า จะมีดาดฟ้าให้ครับ ดาดฟ้าบนนี้ให้นะครับดาดฟ้ารถ ดาดฟ้านี่จะต่อจากห้องนอนบอสนกนะครับห้องนอนบอสนกนี่จะมีห้องแต่งตัวในตัวมีห้องน้ำในตัวอย่างใหญ่เลยครับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นห้องสันทนาการห้องรับแขกใหญ่เข้าไปนู่นแล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับข้างบนก็มีห้องนอน ข้างล่างนี่จะมี2ห้องนอนข้างบนมี3ห้องนอนนะ ข้างบน4ห้องนอนข้างล่าง2ห้องนอนนะครับ มีครัวด้วย เนี่ยมาดูหน้าบ้านแบบเต็มๆนะครับจะเป็นฝ้า double นะครับเข้าประตูนี้เป็นกระจก บานใหญ่แล้วก็จะมีฝ้า double นะครับ ใส่ไฟ chandelier นะครับสวยๆงามๆอย่างนี้เลย เราก็จะดีไซน์ให้มีน้ำพุอยู่ตรงหน้าบ้านนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงบันไดเนี่ยจะมีน้ำพุนะครับ มีน้ำพุมีวงเวียน ให้รถหมุนเข้าหมุนออกได้ง่ายนะครับ ก็ จัดสรรพื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ หลังบ้านก็ต่อเติมครัวอีก นี่ส่วนงานบัวนี่ฮะงานบัวนะ จะเป็นแบบนี้แหละครับสวยๆแบบนี้เลย บัวโรมันครับ ใส่บัวอลังการให้เลยครับตรงระเบียงแล้วก็ตรงข้างบนฝ้านะครับ ค่าบัวนี่ไม่ต่ำกว่าประมาณ300,000 บาทนะครับในบ้านหลังนี้ ถามว่ากำไรอยู่ไหนครับกำไรอยู่ในใจนะครับกำไร ได้ใจลูกค้าคือกำไรของผมแล้วนะครับผมไม่ได้สร้างบ้านเพื่อที่จะร่ำรวยนะครับ สร้างบ้านเพื่อที่จะอยู่รอดนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ ของผมไม่ได้แพงที่สุด ไม่ได้ถูกที่สุดครับ แต่ผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้เลยครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู <coughs> วันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆนะครับ คาดว่า ก่อนสงกรานต์นี้น่าจะได้เทเสาชั้น2เรียบร้อยครับ เท ตีตุ๊กตาคานประมาณ 2-3 วันนะครับ มัดคานอีก ประมาณ3 วันเหมือนกัน มัดคานนี่ตีไป 3-4 วันเทคานอีก ก็อีกประมาณสัก เทพื้น2พื้น1เทพื้น1เทเสาอีก1ก็ประมาณอีก12 วันนะครับ12 วันน่าจะเสร็จนะครับหน้างานนี้อีก2 วันน่าจะเสร็จโครงสร้างแล้วครับ ซึ่งน่าจะได้เบิกเงินเจ้าของบ้านเพิ่มแล้วครับ <laughs> น่าจะได้เบิกเงินบอสเพิ่มแล้ว นี่มันก็ลงทุนไปเป็นล้านแล้วนะครับ แป๊บเดียวจ่ายเงินไปเป็นล้านแล้ว ก็หลังใหญ่ครับสมฐานะมากแล้วเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ ใหญ่มากดูอลังมากครับอลังอลังหลังนี้ ถูกใจผู้รับเหมามาก <coughs> วันนี้บอกบุญด้วยนะครับวันนี้มีบุญอยู่บ้านค้อใหญ่นะผมก็จะร่วมบุญด้วยอยู่ อยากจะร่วมบุญกับบ้านค้อใหญ่ครับเพราะว่า ได้มาสร้างผลงานได้มา ฝากผลงานไว้ที่บ้านบอสนกแล้วผมก็อยากจะ ทำบุญไปด้วยนะครับพอดีมีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมทาน ก็จะทำบุญไปด้วยกับบอสนกนะครับจะได้มีบุญร่วมกัน จะได้พบเจอกันทุกภพทุกชาติไปนะครับโอ้ยร้อนร้อนร้อน ดูเลยครับ เอ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ พี่หน้าแดงเลยว่ะแป๊บเดียว
ออกแดดไง
โหดมากแดด แดดโคตรสุด วันนี้มีหมอลำนะครับหมอลำแล้วก็มีรถแห่ด้วยนะครับ อยู่ที่ ตำบลค้อใหญ่นะครับบ้านค้อดอนแคนเรานี่เองนะครับ ก็อยากเชิญชวน FC ทุกคนนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ มาร่วมจอยร่วมสนุกกันได้นะครับงานฟรีตลอดงานเลยนะครับ ผมก็จะเป็นสะพานบุญด้วยผมก็จะทำบุญร่วมด้วยอยู่ครับสักนิดสักหน่อยครับสักหมื่น พอให้ ได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปนะครับในการสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน 6 เดือนน่าจะเสร็จแน่นอนโอ้ยากครับยากยากยาก6 เดือนนี้บ้านหลังเล็กก็ยังยากแล้วนะครับ6 เดือนเนี่ย บ้านนี้ผมตีไว้ประมาณปีครึ่งครับปีกับอีก6 เดือน แต่ว่า ถ้าทุกอย่างไม่ช้าไม่ชะลอก็ ผมว่าคาดว่าน่าจะเสร็จภายใน1 ปีอยู่นะครับปี12 เดือนน่ะเสร็จ12 13 เดือนน่าจะเสร็จครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดอะไรนะ ถ้าทุกอย่างแบบโฟล์ทุกอย่างนะครับ เรื่องวัสดุเรื่องของไม่ได้รอนานอะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะเร็วหน่อย เหมือนงานโครงสร้างครับงานโครงสร้างนี่ผมทำไวเพราะว่า ของผมรู้ step ว่าต้องสั่งอะไรเนาะ ไม่ต้องรอ เลือกสีเลือกกระเบื้องอะไรพวกนี้มันก็จะไวขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเลือก ก็เลือกไปตาม step มันก็จะเร็วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำหลังคาถ้าโครงสร้างเสร็จก็ทำหลังคา หลังคาเสร็จผมก็จะสั่งอิฐมารอเลย ก่อฉาบไปเลยครับ ทำงานก่อแล้วก็ฉาบไปเลย พอเสร็จงานฉาบปุ๊บผมไม่รอครับผมให้ลูกค้าเลือกกระเบื้องเลย เลือกกระเบื้องเลือกสีผมก็ทำฝ้าต่อเลยครับทำฝ้าเสร็จปุ๊บก็ทาสีเลย ฉาบ skim coat ทาสี ช่างกระเบื้องก็เข้ามาอัด ช่างฝ้าเข้ามาอัดนะครับ สวัสดีครับคุณพึ่ง วันนี้มาบอกบุญด้วยเด้อเนี่ยวันนี้มีบุญใหญ่อยู่ที่บ้านคอใหญ่ดอนแคนครับบ้านคอดอนแคน บุญใหญ่บ้านเรานี่เอง ก็ อยากให้ทุกคน ที่คิดจะสร้างบ้านก็อยากให้ดูดีๆก่อนนะครับว่า ผู้รับเหมาคนไหนช่างคนไหนบริษัทไหนเขา รับผิดชอบงาน ก็ผมห่วงแต่เรื่องโดนโกงครับห่วงเรื่องเดียว เรื่องงานมันก็ไม่หนีกันมากครับเรื่องงานเรื่อง step งานวัสดุอุปกรณ์ ถ้าอยากได้ แพงก็แพงได้ครับอยากได้ถูกก็ถูกได้ครับสำหรับผมทำให้ได้ทุกราคาโดยที่ มาตรฐานต้องไม่เสียนะครับต้องดีมาตรฐานต้องดี งานต้องดี ก็วันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามเพจน้อยๆของคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้ด้วยนะครับก็ วันนี้ยินดีมากเลยครับที่ได้มาร่วมบุญกับบอสนกเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปทำอะไรให้ดูนะครับว่าร่วมบุญ อาจจะมาครับเย็นนี้อาจจะมา ดูหมอลำด้วยนะครับเย็นนี้อาจจะมาดูหมอลำด้วย แต่ว่ามีภารกิจอยู่ที่ อะไรนะสังคมแม่จะไปสังคมละ ตอนแรกจะไปขอนแก่นนะครับทีนี้ก็จะมาสังคม เปลี่ยนแผนนะครับเพราะว่าขอนแก่นนี่ก็ไปพรุ่งนี้ได้อยู่พรุ่งนี้จะรับเงินแล้วก็ตีพังอยู่แถวบ้านเราเนี่ยครับ ส่วน พรุ่งนี้ก็จะไปขอนแก่นด้วย ไปดูหน้างานนะครับ <laughs> พูดแค่นี้แหละครับอย่าพูดเยอะผมพูดเยอะไม่ค่อยเป็น ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอให้งานราบรื่น ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับผมก็จะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็พัฒนางานไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตาม ผมนะครับเฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้ด้วยนะครับยังไงก็ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครสนใจสร้างบ้านก็ ปรึกษาได้ครับปรึกษาฟรีสร้างปีนี้ปีหน้าอีก10 ปีข้างหน้าก็ปรึกษาได้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ